สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มาแล้วครับ ไอ้หนุ่มสกลครับ หายไปโดนแล้ว ติดต่อเพิ่น เพิ่นก็ยังว่าบ่ทันว่าง วันนี้เพิ่นจะมาเว้าความฝัน เพิ่นว่าเพิ่นฝัน ฝันแต่มันกลายเป็นจริงแล้ววะ ลาวว่ามันถืกเลขคือความฝันเนี่ยแม่ ลาวว่า ฝันดีเพิ่นว่า ฝันมาได้สองคืน เพิ่นว่า ฝันมาได้สองคืน แล้วก็ผ่านมาอีกสองมื้อ ความฝันนั่นมันก็กลายเป็นจริง เพิ่นว่า ห่วย บ่าวหน่องว่ามันคือดีแท้ ฝันว่าถืกเลขบ่อ้าย บ่ เพิ่นว่า บ่ได้ฝันว่าถืกเลข เพิ่นฝันในมื้อนั้นเนาะ เพิ่นบอกว่า เพิ่นได้มีคนบอกให้เพิ่นไปฮับพระ มีคนบอกเพิ่นไปฮับพระ เหมือนกับจะไปงานบุญอีหยังสักอย่างสิล่ะ คือมาวานเพิ่นน่ะนะ มาวานเพิ่นว่า ให้ไปรับพระให้แหน่ อยู่วัด เพิ่นว่าซี้ แล้วก็เอาไปบ้านงาน เพิ่นว่าซี้นะ พอบัดนี้เพิ่นก็ไปรับพระ พอบัดนี้ไปรับพระมาจากวัด เพิ่นว่าพระประมาณห้าหรือหกองค์นี่ล่ะ เพิ่นว่า เพิ่นก็จำบ่ได้เลยในฝัน แต่ว่าแนวอันนี้เพิ่นก็ขึ้นประมาณห้าหรือหกองค์เนี่ย เพิ่นว่า พอบัดรับแล้วเนาะ พอบัดรับแล้ว เพิ่นก็ไปฮอดบ้านงาน เพิ่นก็ว่า อันครูบานั่นก็บอกว่า จอดนี่ละว่าซั่น เดี๋ยวสิย่างเข้าไปเองดอกว่าซั่น บัดนี้ถามว่างานหยังเพิ่นก็บ่บอก งานหยังเพิ่นก็บ่บอก พอบัดนี้ พอลงรถแล้วปุ๊บ มีพระผู้หนึ่งหันหน้ามา โอ้ หันหลังมานะ บอก โอ้ย ทะเบียนรถเจ้านี่ ซื้อเลขไว้แน่เด้อ เพิ่นว่า อันนี้คือความฝันเด้ พอบัดนี้ เพิ่นก็เลยได้ยินเสียงนาฬิกาปลุก เพิ่นก็เลยตื่น เพิ่นก็เลยมาเบิ่งทะเบียนรถเพิ่น เพิ่นว่า ป้า มันสิแม่นคำเพิ่นเว้าในฝันบ่นอ ว่าซั่น ตอนแรกเพิ่นบ่ทันได้มาเว้าให้บ่าวหน่องฟังเด้ เพราะว่าบ่าวหน่องก็ติดต่อเพิ่นอยู่ตลอด เพิ่นบ่ทันได้มาเว้าให้ฟัง พอบัดนี้ผ่านอีกสองมื้อ มีคนโทรมา เพิ่นว่า มีคนโทรมาบอกว่า ให้ไปรับพระให้แหน่ อยู่วัด อันเพิ่นสิเอาไปฉันเพลอยู่วัด อยู่บ้านคน ว่าซั่น เพิ่นก็ไปรับพระ เพิ่นก็ไปอีหลี เพิ่นก็ไป อันนี้เรื่องจริงเด้ เพิ่นก็ไป พอบัดไปฮอดไปรับพระมาแล้ว บัดนี้ ในซอยบ้านนั่น รถมันเข้าบ่ได้ เพิ่นว่ารถมันเข้าบ่ได้ เพิ่นก็เลยส่งพระไว้ทางนอก แต่ว่าตัวนี้มันเป็นงานขึ้นบ้านใหม่ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้สนใจเนาะ ก็แนวเพิ่นเขาใส่ไป เพิ่นก็เลยบ่ได้อิหยัง เพิ่นก็บ่ได้คิดหยังเด้ ตอนแรกเพิ่นก็บ่ได้คิดหยัง พอบัดนี้ส่งแล้วปุ๊บ เพิ่นก็เลยส่งพระแหละ มีพระผู้หนึ่งหันหลังมาบอกเพิ่น เพิ่นบอกว่า เจ้าซื้อเลขรถทะเบียนเจ้าไว้แน่เด้อ ว่าซั่น เผื่อมันออก เพิ่นว่า มันก็เลยมาสะกิดใจเพิ่นว่า เอ้า เฮาเคยฝันแบบนี้นี่หว่า ฝันแบบเดียวกันเลยเพิ่นว่า จั่งใดมันจั่งมาตรงกันคักแท้ว่าซั่น แต่ว่าเลขนั้นเพิ่นซื้อไว้ก่อน ก่อนที่จะมารับพระแล้ว เพิ่นว่า หลังจากฝันน่ะ เพิ่นก็ไปซื้อทะเบียนรถไว้แล้ว ก่อนที่จะมารับพระ เพิ่นว่าจั่งซี้ใด บัดนี้เพิ่นก็เลยยิ้ม เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยยิ้ม เพิ่นก็ว่า เพิ่นก็เลยยกมือใส่ ยกมือไหว้พระนะว่า ครับผม ขอให้เป็นจริงเด้อ เพิ่นว่า ขอให้เป็นจริงคือดังอันหลวงพี่เว้าเด้อ เพิ่นว่าจั่งซี้ พอเว้าแล้วปุ๊บ เพิ่นก็เมือนะ เพิ่นก็เลยได้มาบอกให้บ่าวหน่องฟัง บ่าวหน่องก็เลยว่า ก็บ่แน่เด้อ้าย เผื่อมันมาเด้ บ่าวหน่องบอกเพิ่นจ้ะ เผื่อมันมาเด้ บัดนี้ลาวก็ว่า คันมันบ่แม่นฝัน มันก็สิบ่แปลกดอก แต่ว่าอันนี้มันเป็นฝัน ฝันแล้วปุ๊บ ผ่านมา 2 มื้อเพิ่นว่า แล้วก็มาเป็นเรื่องจริง แล้วก็เว้าลักษณะคล้ายๆกัน เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นก็เลยให้เพิ่นแบบ ว่า ถ้ามันออกมาคือเพิ่นว่านี่บ่ โอ้ย บ่าวหน่องเอ้ย ได้เงินหลายแสนแท้ ลาวว่า เพราะว่าอ้ายซื้อไว้หลายแฮงว่าซั่น เลขทะเบียนรถอ้าย อ้ายซื้อกลับไปกลับมา ซื้อสองโต สามโต อ้ายซื้อกลับไปกลับมา อ้ายก็เลยว่า คันมันบ่ออกเดี๋ยวว่าซั่น บ่ออกก็บ่เป็นหยัง เพิ่นว่า บ่ออกก็เป็นหยัง เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้เบิดแหละ เพิ่นว่า เอา ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ เลขทะเบียนรถไอ้หนุ่มสกลครับ 2950 2950 เพิ่นบอกว่าอย่าลืมแตกสองโต แตกสองโตแล้วก็แตกสามโตนำล่ะ เพิ่นว่า ลองนะครับเด้อ เลขสองโตมันก็แตกออกได้เด้ มันก็เป็น 29 25 95 90 50 ได้เบิดเด้ แล้วก็เลขสองโต บ่เลขสามโตก็เป็น 295 209 ก็ได้ หรือ 950 052 ได้เบิดครับ อย่าลืมแตกสองโตนำ เพราะว่าไอ้หนุ่มสกลเพิ่นจัดมาแล้ว จัดมาหลาย จัดไปหลายนำว่าซั่น ลาวว่าลาวมักคือกันล่ะ ลาวว่า ลาวก็คิดหาตัวเลขสิซื้อคือกัน พอบัดนี้เพิ่นมาฝันแบบนี้ เพิ่นก็เลยว่า อ่ะ เลขสิถืกหรือบ่ถืก จัดมันเต็มๆนี่ล่ะ เพราะว่าจั่งใดมันก็เป็นเลขรถทะเบียนเจ้าของ เพราะว่าปกติเจ้าของก็ซื้อหลายอยู่แล้ว เพิ่นว่า เอาลองเบิ่งนะครับเด้อ งวดวันที่ 16 มิถุนา 67 เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางครับ ไอ้หนุ่มสกลคนโก้ครับผม เพิ่นก็ให้เลขมาหลายงวดแล้วล่ะ ก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกตินะครับเนาะ จั่งใดก็เฮามารับโชคไปนำกันกับเพิ่นครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงเนาะ อายุอ้ายเพิ่นก็ 48 จะย่าง 49 แล้ว อีกบ่จักเดือนนี่ก็ครบ 49 เต็มแล้วนะ ลองเบิ่งครับ ลองพิจารณาเบิ่งเด้อ เลขไอ้หนุ่มสกลครับ เลขทะเบียนรถเพิ่น 2950 ครับ 2950 บ่าวหน่องก็แอบๆ ถามมันดอกว่าใส่หลายอยู่บ่ เออ ก็ตัวละ 500 ตัวละ 1,000 นี่ล่ะ บ่ต้องซื้อหลายดอก เพิ่นว่า ซื้อหลายมันเบิดหลายเพิ่น น้องว่า ปาด ขนาดเจ้าว่าเจ้าซื้อหลายเบิดหลาย เจ้ายังใส่ตัวละ 1,000 เลยเนาะอ้ายเนาะ คนมันมัก ลาวว่า คนมันมัก คนมันมักซื้อ เพิ่นว่า เฮาบ่ได้ซื้อแต่ตัวนี้ดอก เพิ่นว่า เฮาซื้อเบิดซุอย่างล่ะ เพิ่นว่า อ่ะ แม่นคำเพิ่นครับ ผู้ใดเพิ่นเล่นเพิ่นก็ฮู้ดอก ผู้ใดเพิ่นซื้อเพิ่นก็ฮู้เนาะครับเนาะ จั่งใดงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา เลขตาไคบ่าวหน่องก็ลงให้เบิ่งแล้วนะครับเนาะ เลขหลวงปู่สวง จะเหลือแม่ฮันนี่ บ่าวหน่องมันได้ไปขอ มีคนให้บ่าวหน่องไปจุดธูปขอหลวงปู่สวงให้อยู่ เพิ่นว่าเป็นสะพานบุญให้แหน่ เพิ่นว่า เดี๋ยวสิเว้าความฝันสู่ฟังนำ แล้วก็จุดธูปปู่นำว่าซั่น ได้ครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปจัดการให้ เพิ่นก็ว่าฝากถวายเอ็มร้อยปู่นำแหน่ล่ะว่าซั่น ได้ครับ บ่ต้องห่วง เดี๋ยวจัดการให้ ก็เดี๋ยวจั่งเคลียร์กัน เพิ่นว่า บ่ยากครับ บ่ยาก บ่ยาก ขอแต่ว่าให้บอก เดี๋ยวบ่าวหน่องจัดการให้ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งไปฟังกันว่าเป็นของผู้ใดนะครับเนาะ ทั้งเลขธูปแล้วก็เลขฝัน เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปเว้าฝันอยู่พุ้นละ กระท่อมหลวงปู่พุ้นละ จั่งใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี งวดวันที่ 16 มิถุนา 67 คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา ช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทางนะครับ บ่าวหน่องก็บ่ฮู้ บ่าวหน่องก็บ่ได้ฟันธงว่าเลขมันสิมาตัวใด แต่ว่าเพิ่นให้เลขมา บ่าวหน่องก็มาเว้าสู่ฟัง มาแล้วครับ น้องเหมียว ไปเล่นมา เดี๋ยวจักหน่อยก็แล่นมานี่ติบัดนี้ ก็สิมานอนอยู่นี่ล่ะ หม่องบ่าวหน่องนั่งนี่ล่ะ เพราะว่าโต๊ะตาไคเพิ่นอยู่นี่นะ มานอนเฝ้ากันอยู่นี่ล่ะ เบิดมื้อบ่ไปไส คันเพิ่นได้เข้าบ้านแล้ว จั่งใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี งวดวันที่ 16 มิถุนา 67 มีเงินใช้บ่ขาดมือ เฮ็ดหยังก็เจริญรุ่งเรือง หน้าที่การงานเลื่อนขั้นสู่ปีสู่ปี ก็ขอทุกคนโชคดี สวัสดีครับ